นะครับคู่นี้ครับ นะครับขาวแดงครับเป็นทางด้านคลองชะอุ่น นะครับ แล้วก็นะครับ เสื้อส้มนะครับกางเกงดำเป็นทางด้าน คอนเทนเนอร์นะครับ
กลัวอย่างเดียวไม่พอ ต้องกลวยกลวย
อนุพงศ์
มันกำลังจะเข้าได้ แหมกูเดียวเดียวดูที่เข้าได้ แล้วก็นุ่งแล้วกู
นะครับ เยี่ยมเลยครับ ถึงจังหวะจังหวะนี้แล้วก็ นะครับไปตัดเป้านะครับจังหวะนี้ไปเข้าด้านหลัง นะครับบอลตั้งเตะนะครับของทางด้านคอนเทนเนอร์ นะครับโดยสราวุธนะครับ เปิดเข้าไปจังหวะนี้โอ้ นะครับโดนไม่ทัดเธอนะครับใบทัดเธอนะครับออกหลัง นะครับเกือบไปแล้วครับแม่ พอบอลแล้วครับ นะครับมาแล้วครับ นะครับบอลอยู่ทางริมเส้นนะครับแม่ สุราษฎร์ยูไนเต็ดนะครับยี่สิบสามนี่ หยอกเข้าไปก็แม่ นะครับ โดนทำฟาวล์ครับจังหวะนี้ นะครับผู้จัดการทีมครับดูด้วยนะครับ ไพศาลลำไยซัดแม่ติดกำแพงแล้วก็หาบอลไม่เจอนะครับแม่ หวดขึ้นมา บอลมาเข้าทางมุสรุปโอ้โหจังหวะนี้นะครับเข้าบอลอันตรายนะครับจังหวะนี้สำหรับ สิบเอ็ดนะครับ ของคอนเทนเนอร์นะครับ โยกขึ้นหลังนะครับไปที่วิสรุต ไปที่ไพศาล ยกจังหวะนี้ นะครับแล้วก็ไปโดนทำฟาวล์นะครับโดยอนุพล
กำลังกำลังกำลังเฮ้ย
ยกมานะครับดักเอาไว้ บอลอยู่ที่วิสรุตออกไปทางริมเส้นนะครับที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ภูเบศ มาที่ไพศาลนะครับสลับมาเล่นทางฝั่งขวา เข้ากลางที่หัสรายุทธ ไพศาลนะครับเคาะคืนหลัง วิสรุตมาที่เติมศักดิ์ นะครับบอลไปด้วยนะครับสำหรับของชะอุ่นนี่ บอลมาที่เติมศักดิ์ ดึงจังหวะเอาไว้ บอลออกข้างบอลทุ่ม นะครับเติมศักดิ์มาที่หัสรายุทธ เคาะนะครับย้อนไปที่ วิสรุต นะครับถึงผู้รักษาประตู ไปที่ ภูเบศ ยกข้ามฟากนะครับแม่เติมศักดิ์เกี่ยวเอาไว้ไปเข้าทางวิสรุต นะครับยังไม่มีนะครับไปข้างหน้าได้นะครับสำหรับกองชะอุ่น เติมศักดิ์ลากเข้ากลางแม่โดนแซะนิดนึงนะครับยังไปได้ไปสารไขว้จังหวะนี้ต้องตามไปเก็บนะครับเติมศักดิ์ โดนจิ้มออกเส้นข้างนะครับ นะครับทุ่มโดยไพศาล มาที่ภูเบศนะครับ หลังซ้ายไพศาล เคาะเข้ากลางที่หัสรายุทธ ดึงนะครับเดี๋ยวจะย้อนไปที่ภูเบศ เคาะไปที่ไพศาลลำใหญ่ นะครับโดนรั้งนิดนึงนะครับจังหวะนี้นะครับ ผู้ตัดสินเป่าเป็นบอลตั้งเตะ นะครับก็เป็นปีแรกนะครับของทางด้านไพศาลลำไยนี่ที่มาเยือนสนามนี้นะครับ ตั้งเตะโดยไพศาลซัดจังหวะนี้แม่นะครับ ยังจูนไม่ติดนะครับสำหรับไพศาล นะครับบอลตั้งเตะครับของทางด้านคอนเทนเนอร์ หลอกมาจังหวะนี้จ่ายขึ้นหน้าก่อนนะครับไม่มีใครครับ เลยไปถึงผู้รักษาประตูขอมาที่วิสรุต เปลี่ยนมาที่ภูเบศ นะครับย้อนไปที่วิสรุตนะครับวิสรุตนี่ก็ลำเลียงบอลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาที่ภูเบศ นะครับเล่นดึงให้คอนเทนเนอร์นี่มาไล่นะครับ หาช่องเจาะไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลองชะอุ่น มาที่หัสรายุทธหัสรายุทธนี่ก็เท้าหนักมากนะครับ บอลอยู่ที่ไพศาลเคาะบอลไม่ถึงนะครับ ต้อง ตัดบอลออกเส้นข้างบอลทุ่มของทางด้านคลองชะอุ่น เติมศักดิ์ ภูเบศนะครับ หนึ่งจังหวะ ย้อนมาที่วิสรุต นะครับหัวใจของทางด้านของชะอุ่นนะครับวิสรุตนี่ ไปที่ไพศาล เล่นกันสวยนะครับสำหรับคลองชะอุ่นภูเบศ ไปขนาดเส้นไปที่เติมศักดิ์เติมศักดิ์ยังไม่ไปข้างหน้านะครับจังหวะนี้ตัดเข้ากลางที่หัสรายุทธ โดนตัดได้จังหวะนี้อนุพลนะครับตามมาแย่ง ย้อนมาที่วิสรุต วิสรุตนะครับเคาะนวดกันไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้คลองชะอุ่นเติมศักดิ์ อย่างบังบอลนะครับมาที่อนุพงศ์ วิสรุต เปลี่ยนไปอัศรายุทธ หนึ่งจังหวะโดนแย่งได้นะครับโดยคอนเทนเนอร์ผู้เล่นมาเลขหกจากขนาดเส้นมาที่สิบเอ็ด มาก็แม่นะครับห่างตัวโดนตัดบอลไปที่วิสรุต ถึงจังหวะนะครับจ่ายเข้ากลางไพศาล ยกขึ้นมาแม่ยังไม่ผ่านเซนเตอร์เอาเลยครับ คอนเทนเนอร์ได้บุกบ้างนะครับ แล้วก็แม่โดนบังทางจังหวะนี้นะครับผู้ตัดสิน เป่าเป็นบอลตั้งเตะ
เจ็ดนาทีแล้ว เจ็ดนาทีแล้วพี่รุธ
นะครับ ไม่มีจังหวะเข้าทำนะครับก็ต้องหวังพึ่งจากลูก set piece อย่างนี้นะครับสำหรับ คอนเทนเนอร์นะครับ โดยผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด ปรเมศนะครับเรืองสวัสดิ์ ปัดเข้าไปโอ้โห นะครับล้มตัวปัดนะครับบอลออกหลังคอนเนอร์ครับ นี่ครับ corner ครับของทางด้านคอนเทนเนอร์ เปิดเข้ามา ภูเบศนี่มาเข้าทางสิบเอ็ดโอ้โห ติดบล็อกอัศรายุทธยังไม่ผ่านบอลยังได้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเก้า ไปที่หกมาที่ห้านะครับลองครับจังหวะนี้ก็ เข้ามือผู้รักษาประตู เปิดมา บอลแม่ไม่ถึงนะครับมาทุกคน นะครับบอลทุ่มครับของทางด้านคลองชะอุ่น ถูกมาที่เติมศักดิ์ขอคืน ย้อนมาที่หัสรายุทธ หนึ่งจังหวะนะครับต้องย้อนคืนกลับมาที่ภูเบศ มาที่วิสรุต ขอกันเรื่อยๆนะครับไพศาลเรียนฟัง เข้ากลางนะครับภูเบศขยับขึ้นมาหัสรายุทธนะครับออกริมเส้น หัสรายุทธลากตัดโอ้โห ลองกดจังหวะนี้นะครับ ก็ยังไม่ตรงกรอบนะครับสำหรับหัสรายุทธ ที่ เก้านะครับเป็นสราวุธ จ่ายตัดจังหวะนี้ยังได้อยู่คอนเทนเนอร์เอาเลยครับเกมโต้กลับไพศาลแน่ หลอกมาจังหวะนี้ไพศาลไพศาลดึงบอล แล้วก็โดนทำฟาวล์นะครับโดยคอนเทนเนอร์นะครับหมายเลขห้า ที่ชัยรัตน์นะครับ นะครับไพศาลจ่ายเข้าไปโอ้โห ซัดอีกครั้งแม่ นะครับภูเบศนี่ นะครับขึ้นมาเติมแล้วแล้วซัดจังหวะนี้นะครับก็ยังไม่ตรงกรอบนะครับ ยกขึ้นมา ดักเอาไว้นะครับคอนเทนเนอร์มาเข้าทางหัสรายุทธอนุพงศ์แม่จ่ายไม่ดีครับจังหวะนี้ ยังไม่ผ่านเซนเตอร์จ่ายติดอนุพงศ์มาที่ไพศาลเอาแล้วครับไพศาลโยกปั๊บเลย วันนี้ผู้รักษาประตูนี่ยืนดีนะครับ นะครับ คอนเนอร์ครับมาที่ไพศาลไพศาลพลิกไขว้จังหวะนี้ยังมาได้ไพศาลจ่ายมาไพศาลมาที่อัศรายุทธยกจังหวะนี้จิ้มมาที่ไพศาลไพศาลล็อกตึงจังหวะซัดโอ้โห วันนี้หลายจังหวะนะครับไพศาล เก็บไว้แม่คอนเทนเนอร์โดนภูเบศนะครับเข้ามาตัด แล้วก็ไปแซะด้านหลังนะครับบอลตั้งเตะนะครับจังหวะนี้ของทางด้านคลองชะอุ่น วิสรุตคืนไปที่ภูเบศ หลากขึ้นมาทางริมเส้น โดนดักเอาไว้จังหวะนี้คอนเทนเนอร์เอาแล้วครับเกมโต้กลับคอนเทนเนอร์ซิปไปที่ห้าโดนไปสามนะครับมาบังทางบอลเอาไว้ ปล่อยบอลออกเส้นข้างบอลทุ่ม นะครับเคาะคืนวิสรุต วิสรุตนี่เหลี่ยมบอลดีมากนะครับ ไปที่ไพศาล หัสรายุทธโดนปั๊มแย่งอย่างแข็งแกร่งนะครับหัสรายุทธนี่ ย้อนคืนหลังวิสรุต ตัวต่อตัวนี่เอายากมากนะครับหัสรายุทธเติมสักได้มาโอ้โห เกี่ยวไม่ติดนะครับอนุพลเอาเลยครับเข้าตามเติมศักดิ์มาที่อนุพลจ่ายเติมศักดิ์โอ้โห จับบอลยาวไปนิดนะครับยังตามมาเก็บบอลในที่ภูเบศภูเบศยกเข้าไป ไพศาลโอ้โห นี่ครับ ยังมีตัวบังตัวบล็อกตลอดนะครับสำหรับไพศาล บอลคอร์เนอร์เล่นสั้นๆอนุพล เติมศักดิ์ ม้วนนะครับจังหวะนี้เคาะคืนหลังแล้วผู้ตัดสินนะครับปลดเป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับก็เป็นว่าคู่นี้ ยังไม่มีสกอร์นะครับ เอาเลยครับเด็กหญิงศศิประภาเลยครับ นะครับ นะครับ เจ้าของสปอนเซอร์ยังอยู่หรือเปล่านะครับมาแจกให้เด็กด้วยนะครับ นะครับ ขอเชิญเจ้าของสปอนเซอร์ด้วยนะครับ นะครับต้นยวนสปอร์ตนะครับ นะครับเริ่มเล่นครึ่งหลังครับหัตถยายุทธมาที่ โยกจังหวะนี้อนุพลซับเตอร์เฮ่ แหม่บอลกันดีนะครับชนเสา มาที่เพื่อนหมายเลขหกยกมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านผู้เบส เอาเลยครับ เกมโต้กลับมาที่หก โดนอนุพงศ์ ตัดบอลได้นะครับย้อนไปถึงวิสรุต ยกขึ้นมาหัสรายุทธหัสรายุทธดึงตัดเข้ากลางซัดจังหวะนี้ ก็ยังตรงตัวมาที่เก้าเคาะมาที่หกบีบเข้ากลางที่สิบเอ็ด โดนตัดบอลได้โดยไพศาล ไปที่เติมศักดิ์เติมศักดิ์ล็อกหนึ่งจังหวะแหม จังหวะนี้ยังที่บอลนะครับเอาเลยครับสี่ต่อสามใจแม่นหรือเปล่าไปที่สิบเอ็ดย้อนมาจังหวะนี้โอ้ นะครับโอกาสทองของทางด้าน คอนเทนเนอร์นะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บอลอยู่ที่วิสรุต วิสรุตจ่ายเข้ากลางที่ไพศาลไพศาลโดดแย่งได้ หกนะครับไปที่เก้าปล่อยไปถึงสิบเอ็ดของคอนเทนเนอร์มาที่ห้าเอาเลยครับก้มหน้าซัดโอ้ นะครับ ได้มีงานทำบ้างแล้วนะครับสำหรับผู้รักษาประตูของทางด้านคลองชะอุ่น นะครับ เอฟ ซี Fortune นะครับคอนเนอร์ครับจังหวะนี้
ยาววิ่งไป
ตัดบอลได้เอาเลยครับเกมโต้กลับโดยไพศาลไพศาลควบคุมมาไพศาลใจหรือเปล่าล็อกหนึ่งจังหวะแรกโดนสะกิดไว้นิดนึงนะไพศาลใจโอ้โห
ไป
นะครับได้แค่ทุ่มนะครับจังหวะนี้ ทุ่มไปที่วิศรุตแหม่เฮือและยังยังเกี่ยวไว้ได้วิศรุตชิงบอล นะครับจิ้มมาที่หัตถวุฒิเบิ้ลต่อไปอนุพลโอ้โห นะครับขอบอลด้วยครับ นะครับบอลตั้งเตะนะครับจากเขตประตู วันนี้นี่ยังไม่มีข้อผิดพลาดนะครับสำหรับผู้รักษาประตู ปล่อยเลยไปถึงนะครับผู้รักษาประตูของทางด้าน เอฟ ซี Fortune นะครับ ไปที่ภูเบศริมเส้นทางฝั่งขวายกมาที่หัสรายุทธหัสรายุทธ พลิกมายกมาจังหวะนี้ถึงเติมศักดิ์เอาเลยครับเติมศักดิ์ต้องย้อนเปลี่ยนเข้ามาดักเอาไว้ได้ คอนเทนเนอร์ดักเอาไว้จ่ายมาที่เก้ายกก็ไม่ผ่าน ติดอยู่ที่ไพศาลขึ้นมาภูเบศนะครับหัสรายุทธไปที่ไพศาลอีกครั้งไพศาลเดินตัดบอลนะครับออกเส้นข้าง
เจ๊จะไป
บอลทุ่มนะครับจังหวะนี้
เจ้าดึงมาเจ้า
อย่างสัตว์ก็นะครับแม่นะครับห่างกรอบไปเยอะนะครับสำหรับหัสรายุทธ ดักเอาไว้ อนุพลไปที่เติมสักทิศโอ้ แม่
Iya.
นะครับ นะครับบอลได้เปรียบนะครับเมื่อสักครู่นี้
Oh iya.
บอลตั้งเตะขึ้นมา ยกมาก็ไปเข้าทางภูเบศตัดมาที่ไพศาลเอาแล้วครับไพศาลมีเวลาไพศาลกระชากขึ้นมาซัดจังหวะนี้โอ้ วันนี้นี่แม่ดักทางไม่ถูกนะครับ จ่ายมาที่เก้า เสียบอลอีกครั้งนะครับมาเข้าทางวิสรุตมาที่ไพศาลดีดออกไปที่เติมศักดิ์นะครับทางไปเล่นรางริมเส้นลากเข้ากลางดึงเอาไว้โดนตัดได้ อย่างย้อนนะครับปล่อยให้ภูเบศมาที่วิสรุต ดึงจังหวะเอาไว้นะครับม้วนวนลากขึ้นมาวิสรุตซัดจังหวะนี้ โอ้ สุดความสามารถเลยจริงๆนะครับสำหรับผู้รักษาประตูของคอนเทนเนอร์ นะครับ เซฟหลายครั้งหลายคราวเหลือเกินนะครับ สุดท้ายก็สำเร็จวิศรุตศรีทัศน์นะครับ นะครับ ออกนำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับ เอฟ ซี ฟอร์จูนนะครับหรือว่าหมู่หนึ่งคลองชะอุ่นนะครับ
ห้านาที
เกมเล่นครับบอลอยู่ที่ห้านะครับของคอนเทนเนอร์
เล่นไปห้า
นะครับพิชัยรัตน์นะครับผู้เล่นหมายเลขห้า สิบเอ็ดโดนตัดบอล นะครับแล้วก็ย้อนนะครับมาเป็นบอลตั้งเตะนะครับของคอนเทนเนอร์นะครับจังหวะนี้
จำไม่ได้มั้ง แต่แต่นามสกุลนั้นหนูไว้ได้
นะครับติด เติมศักดิ์เติมศักดิ์โดนเบียดเอาไว้จังหวะนี้แล้วแม่โดนทำฟาวล์ขอเปลี่ยนตัวครับ เอาหกออกนะครับเอาสามเข้านะครับ นะครับบอลตั้งเตะครับจังหวะนี้ ของทางด้านคอนเทนเนอร์นะครับ นะครับก็ต้องมาลุ้นเอา นะครับ ด้วยลูกตั้งเตะอย่างนี้ครับยกเข้าไป โอ้โหยังสกัดเอาไว้ได้มงหนุนอีกครั้งติดอยู่ที่ไพศาลไพศาลนี่แข็งแกร่งนะครับแม่ จ่ายออกไปทางริมเส้น ริมเส้นยกเข้ามาที่ห้าห้าแม่ ไพศาลมาที่อนุพลอนุพลดึงจังหวะเอาไว้กระชากขึ้นไป สุดท้ายเคลียร์นะครับไปถึงผู้รักษาประตูหนุนมาก็แม่บอลแรงออกเส้นข้าง บอลนะครับ นะครับ
บอกพี่รุดดังๆก็ได้แปดแหละ เลือกไม่กี่นาทีเลือกแค่ห้านาที คอยบอกตอนสิบก็ได้
ตุ่มมาที่วิสรุต นะครับภูเบศคืนกลับมาที่วิสรุต นะครับเคาะมาทางริมเส้นทางฝั่งซ้ายนะครับหัสรายุทธ ลำเลียงบอลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปที่อนุพล ดึงจังหวะเอาไว้แม่ สุดท้ายบอลออกหลังบอลคอนเนอร์ครับ ความเป็นตัวนะครับ นะครับคอนเทนเนอร์เอาสิบออกนะครับ เอาเจ็ดเข้าไปเล่นแทน นะครับเอาสิบ ออกนะครับสำหรับคอนเทนเนอร์ นะครับลูกเดียวนี้ก็ยังมีหวังนะครับ เริ่มเล่นบอลที่ เติมสักไปที่อนุพล อนุพลจิ้มเข้าไปบอลยังไม่เพียงนะครับจังหวะนี้หยอดโดนตัดได้ ขึ้นมาแม่ เดี๋ยวผู้ตัดสินนะครับบอกเป็นบอลตั้งเตะ นะครับรับตั้งเตะรับหน้าที่ตั้งเตะนะครับโดยทางด้านสราวุธนะครับ ยกขึ้นไปหนุนจังหวะนี้แหละเป็นภูเบศนะครับ สกัดออกด้านข้าง นะครับยังไม่ทุ่มครับยังเป็นเกมบุกของทางด้านคอนเทนเนอร์ ทุ่มเข้าไป ไพศาลมองออกมากลับตัวจังหวะนี้มาเข้าทางผู้เล่นหมายเลขสามจ่ายโอ้โห ยังดักได้บอลเข้าทางไพศาลไพศาลกระชากขึ้นมา แม่เอาเลยครับมาเข้าทางคอนเทนเนอร์ นะครับแม่ไป สิบเอ็ดนะครับไปตัดขาเติมศักดิ์นิดหนึ่งนะครับผู้ตัดสิน ต่อเป็นบอลตั้งเตะ นะครับ นะครับผู้เล่นหมายเลขห้านะครับแต่ใส่กางเกงสิบเอ็ดนะครับขอไป นะครับเป็นทางด้านพิชัยรัตน์นะครับไปทำฟาวล์เติมศักดิ์
สิบสิบสิบ
นะครับไปที่ภูเบศนะครับวินเซนต่อมาที่ไพศาล
สิบนาทีแล้วพี่อัน
ไพศาลกระชากขึ้นมาจ่ายขนาดเส้นมาที่เติมศักดิ์ ย้อนนะครับมาที่ภูเบศ อย่างไปทางแคบนะครับวินเซนขอมาภูเบศต่อเติมศักดิ์ ถึงภูเบศแม่ นะครับ ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนะครับ
อัน
อภิรักษ์นะครับแม่ไป
สิบสิบสิบ
เหยียบเท้านะครับจังหวะนี้ภูเบศนะครับ ผู้ตัดสินประกอบเป็นบอลตั้งเตะของทางด้าน เอฟ ซี Fortune นะครับ ไพศาลปั่นเข้ามาแม่ จังหวะนี้ยังได้อยู่ที่ฮัสราวุธต้องจิ้มบอกหลังนะครับคอนเนอร์อีกครั้ง นะครับเป็นคอนเนอร์ครับ เปลี่ยนจากบอลตั้งเตะมาคอนเนอร์เล่นเร็ว บอลอยู่ที่ฮัสราวุธ ฮัสราวุธยังมาเองนะครับเคาะจังหวะนี้เติมสักยิงก็แม่ ยังสกัดเอาไว้ได้นะครับสำหรับสราวุธ บอลเลยออกเส้นข้างนะครับ บอลทุ่ม ภูเบศทุ่มมาที่ไพศาล จิ้มเข้ากลางนะครับไพศาล ย้อนมาตั้งที่วิศรุต นะครับเดินขึ้นมาบีบนะครับนะ จ่ายมาที่ไพศาลแดนกลาง ออกข้างมาที่ฮัสรายุทธ หนึ่งจังหวะแล้วแม่ล็อกจังหวะนี้โดดขึ้นที่บอลนะครับขอเข้ากลางที่ไพศาลไพศาลลากเข้าไปไพศาลแม่ นะครับเดินจากจังหวะนี้นะครับผู้เล่นหมายเลขเก้าสราวุธ นะครับรับไปหนึ่งใบเหลืองนะครับ นะครับแม่ บนหัวกะโหลกนะครับ ไพศาลปั้นจังหวะนี้ติดกำแพง นะครับ บอลดอกหลังคอนเนอร์ครับ
เฮ้ย
อนุพงศ์มาที่เติมศักดิ์ย้อนมาที่ หัสรายุทธก็แต่ก็ยังไม่ผ่านตอกเส้นแล้วเคลียร์อีกครั้ง ยกขึ้นมาก็ติดอยู่ที่ไพศาล แล้วผู้ตัดสินนะครับบอลนวีดหมดเวลาการแข่งขัน นะครับก็เป็นนั้นว่า ของชะอุ่นนะครับก็เบียดเอาชนะคอนเทนเนอร์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ